อาการอาหารเป็นพิษ อาจอ้วกร่วมกับท้องเสียและมีไข้ หรืออาจจะท้องเสียหรืออ้วก อาการอย่างใดอย่างหนึ่ง อาการของการเจ็บป่วยที่เรียกว่าระยะฟักตัว เชื้อบางตัวอาจแสดงอาการภายใน 1-6 ชั่วโมง และเชื้อบางตัวอาจแสดงอาการหลังกินเข้าไป 12-72 ชั่วโมง ส่วนการติดเชื้อไวรัสในอาหารระยะฟักตัวอยู่ที่ 1-3 วัน หรืออาจนานกว่านั้นขึ้นอยู่กับไวรัสบางตัว วิธีการป้องกัน ให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อผักผลไม้ที่ใหม่ สด และสะอาด ไม่มีสภาพใกล้เน่าเสีย หรือเน่าเสียแล้ว ควรแช่น้ำทิ้งไว้แล้วล้างให้สะอาด ก่อนนำไปให้กระรอก ผักผลไม้ส่วนที่เหลือควรเก็บไว้ในตู้เย็น ควรล้างจานภาชนะของกระรอกทุกครั้ง เพราะฉี่และอึของกระรอกอาจเป็นต้นเหตุให้ติดเชื้อ หรือท้องเสียเองได้ ควรหมั่นล้างพื้นกรงกระรอก เพราะอึและฉี่กระรอกจะเกิดการสะสมของเชื้อโรค ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ